สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาพบกับที่สวนสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่สวนแปลงนี้นะคะ ขนาดไม่ใหญ่ หนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง พิกัดอยู่หมู่เจ็ด ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ สวนแห่งนี้นะคะ วิวเขาล้อมรอบ แล้วก็อยู่ใกล้กับตัว วัดนะคะ วัดตรงนี้ก็คือเป็นวัดป่าสว่างบุญนะคะ เป็นเจดีย์ห้าร้อยองค์นะคะเรามองเห็นตัวพระบรมสารีริกธาตุด้านหลังเลยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะคะ เห็นพระบรมสารีริกธาตุเช้ามาจะสวยมากๆเลย เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลย หนึ่งไร่หนึ่งงาน สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท ราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดูสวนนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ตัวที่ดินของเราจะเป็นสวนอยู่ด้านซ้ายมือด้านนี้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตเลี้ยวเข้ามาสัก สามสิบ เมตรนะคะ อันนี้ถนนกว้าง สี่เมตรครึ่ง ก็จะถึงที่ดินของเราด้านนี้นะคะ ด้านในจะเป็นลานกางเต็นท์ชื่ออิงตะวันนะคะ แคมปิ้ง ส่วนขวามือนะคะ จะเป็นวัดศรีเทพนิมิตรนะคะ อันนี้เป็นวัดเนี่ยไม่มีการเผาศพเนาะ จะเป็นสายปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเมรุนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องจะมีการเผาศพเนาะ อันนี้จะเป็นสายปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะคะ หลวงปู่เทศเนาะ ตัวสวนนะคะ จะเป็นด้านนี้ เดี๋ยวตัวเจ้าของอะค่ะ จะเอาผลไม้ที่เป็นไม้ล้อมมาลงนะคะ ช่วงประมาณสักหลังสงกรานต์ไปอะค่ะ ช่วงพฤษภาเริ่มฝนนะคะ ก็จะมีทุเรียนมาลงให้ มีมะยงชิด มีมะม่วงนะคะ มาลงให้ แล้วก็ตัวผลไม้ที่มาลงเนี่ย พร้อมเก็บเกี่ยวลูกได้เลย เพราะว่าเจ้าของเขา ตั้งใจว่าจะปลูกบ้านสวน แล้วก็ผลไม้เนี่ยสามารถเก็บได้เลยไม่รอเวลา แต่ณตอนเนี้ยเจ้าของเขามีความจำเป็นที่จะต้องได้ขายที่ดินแปลงนี้ ก็เลยขอประกาศขายเนาะ ตัวที่ดินขนาด หนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะ เจ้าของขาย สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท เจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้นะคะ ที่ดินของเราเป็นที่สวนถมเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องมาถมอีกแถมมีบ่อน้ำใช้นะคะ อีกหนึ่งบ่อเนาะ ที่ดินของเรานะคะ เป็นโฉนดเนาะในชะอมอะค่ะ มีน้อยแปลงมากเลยที่จะเป็นโฉนดส่วนใหญ่ ถ้าใครเคยมาแถวนี้นะคะ ก็จะรู้จักว่ามันเป็นพบทห้าเนาะ เป็นที่ที่ไม่เป็นกรรมสิทธิ์ไม่เป็นโฉนดนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงเล็กที่มีโฉนดเนาะ ราคาก็เหล่งมองว่า ค่อนข้างสมเหตุสมผล เพราะว่าในซอยนี้ทั้งหมดก็จะเป็นคนกรุงเทพทั้งหมดเลยที่ซื้อมาทำบ้านสวนเนาะ นี่หมุดโฉนดเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ สีแดง ฝั่งนี้จนถึงเสาฝั่งนู้นนะคะ ของเราจะทำรั้วไม้ไผ่ไว้ให้นะคะ ตัวหน้ากว้างที่ดินของเราเนี่ย หกสิบเอ็ด เมตร แนวยาวด้านนี้นะคะ สี่สิบห้า เมตร หันหน้านะคะ ถ้าเป็นหันหน้าถนน เข้าที่ดินของเราเนี่ย จะหันหน้าออกทางทิศใต้ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ สี่สิบสาม เมตรนะคะ ปลูกผลไม้ ปลูกอะโวคาโดได้เนาะ แล้วก็วิวเขาตรงนี้นะคะ เขาสวยมาก ด้านนี้ค่ะ ลูกค้าจะเห็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ด้านนี้เป็นวัดป่าสว่างบุญนะคะ แล้วก็ไปทางซ้ายมือเลยจะเป็นวัดป่ามหาวีระวงศ์นะคะ ด้านนี้เป็นกำแพงรั้ววัดศรีเทพเนาะ ตรงนี้ถ้าใครอยากได้ที่ดินยามเกษียณเอาไว้ปฏิบัติธรรมได้ด้วยที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลย แล้วเจ้าของก็ตอนนี้ก็มีผลไม้ก็จะเป็น กระท้อนนะคะที่เห็น แล้วก็เป็นทุเรียนลงทุเรียนไว้ห้าต้น มีมะขามยักษ์ มีมะม่วง มีมะพร้าวน้ำหอมมาจากสามพรานเลยเนาะ แล้วก็มีบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำขนาดหนึ่งงานเนาะ ประมาณนี้ ไว้ใช้ในการเกษตร แล้วก็ทำให้ในตัวที่ดินนะคะ เย็นสบายด้วย แล้วก็ตรงนี้มีไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าดึงออกมาจากปากซอยเรา สามสิบ เมตรนะคะ ถึงที่ดินเรา แล้วก็น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ในตัววัดศรีเทพนะคะ เขาก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเจ้าของอะค่ะ ต่อท่อทำปั๊มไว้ ดูดน้ำจากในวัดอะค่ะ มาใช้ในการเกษตรได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปเอาไปขอต่อประปาหมู่บ้านมาเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้น้ำในวัดไปก่อน อันนี้วัด ให้ใช้ฟรีได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโครงการเนาะ เนี่ยวิวสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขานะคะ เขาเขานะคะ ตรงแถวนี้ซอยแถวนี้จะมีคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ค่อนข้างหลายท่านนะคะ ที่อยู่แถวนี้เนาะ เดี๋ยวลูกค้ามาลูกค้าก็จะทราบเองว่าใครอยู่แถวนี้เนาะ เราก็ไม่ขอเอ่ยชื่อออกสื่อนะคะ อันนี้ตัวก็ยังเป็นที่ดินของเราเจ้าของทำทางเข้าไว้ เพื่อที่รถเข้ามาจะได้จอดได้เนาะ แต่ตัวตามหมุดโฉนดก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ ตัวถนนของเรานะคะ อันนี้จดภาระจำยอมไว้นะคะ ภาระจำยอมก็คล้ายกับสาธารณะ แต่ว่า คนที่จะเข้าออกได้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นทั่วๆไปเนาะ ก็คนที่อนุญาตในหลังโฉนดได้นะคะ เวลาซื้อขายเปลี่ยนมือภาระจำยอมมันก็ติดไปกับโฉนดด้วยเนาะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ถ้าใครสงสัยเรื่องภาระจำยอมก็สามารถสอบถามเหล่งได้เลยเนาะ อันนี้พาดูตัวที่ดินที่ดินเราถมสูงกว่าเพื่อนบ้านประมาณเมตรกว่านะคะ อันนี้ของเพื่อนบ้านเขาทำไม้ล้อม แล้วก็ที่ดินต่ำกว่าเรา ตรงนี้เขาปลูกไผ่ไว้นะคะ เพราะว่าเจ้าของวางแผนว่าจะทำเป็นอุโมงค์นะคะ เพื่อเวลาไผ่โตอะค่ะ ก็ทางเข้ามาก็จะเป็นอุโมงค์อุโมงค์ไม้ไผ่เนาะ เนี่ยลงไผ่ไผ่ติดละ นี่จะเป็นมะขามยักษ์ ที่เจ้าของลงไว้ นะคะ แล้วก็จะมีไม้พยุงนะคะ มีโซนไม้ป่าด้วย ไม้ป่าเจ้าของก็ลงไว้ ตรงนี้นะคะ พิกัดที่เหล่งบอกก็คือ วัดใกล้ๆก็คือวัดศรีเทพนิมิตรเนาะ ติดกับเราเลยรั้วติดกัน แล้วก็ ห่างจากตัววัดป่าสว่างบุญนะคะ ประมาณสองกิโล ห่างจากน้ำตกบึงไม้นะคะ แค่แปดร้อยเมตรเอง อันนี้จะเป็นอยู่ในโซนบึงไม้ แล้วก็ตรงนี้ถ้าไปตัวอำเภอบ้านนาค่ะ จะใกล้กว่าตัวอำเภอแก่งคอยเนาะ ห่างจากตัวอำเภอบ้านนาแค่ยี่สิบกิโลนะคะ ที่ว่าการอำเภอบ้านนา ห่างจากที่ว่าการอำเภอแก่งคอยอ่ะสี่สิบห้ากิโลนะคะ ส่วนใหญ่คนแถวนี้จะไปบ้านนากันเนาะ เขตติดต่อ สระบุรีนครนายกนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านไหนอยู่โรงเรียนนายร้อยจปรเนาะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี่ยสามสิบกิโล หรือถ้าวัดระยะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี่ยเก้าสิบเก้ากิโล ก็เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ มาวิ่งสี่เลนก็ได้นะคะ เส้นสี่เลนบ้านนาแก่งคอยนะคะ ก็สะดวกเลย อันนี้ตัวบ่อเจ้าของขุดไว้ประมาณสี่เมตรนะคะ แล้วก็ทำตะพักนะคะ พักไว้ แล้วก็รอบบ่อก็ปลูกหญ้าแฝกไว้กันดินพังเนาะ อันนี้เจ้าของวางแผนไว้อย่างดี เจ้าของจบเกษตรนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะรู้เรื่องต้นไม้ค่อนข้างเยอะเนาะ พาไปดูทุเรียน ทุเรียนปลูกได้เกือบเกือบปีแล้วค่ะ เป็นทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นกล้วย โซนตรงนี้เจ้าของว่าจะที่แรกว่าจะปลูกบ้านนะคะ พอปลูกบ้านหันหน้าออกก็ ก็จะเห็นตัว ทางพระบรมสารีริกธาตุพอดีนะคะ แล้วก็เห็น พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะสวยงาม และนี้จะเป็น ก๊อกน้ำนะคะ เป็นน้ำที่เจ้าของเอาไว้รดต้นไม้เนาะ แล้วก็จะมีเขาก็จะมีการตัดหญ้าอะไรนะคะ ดูแลให้นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านมีตลอดทางเลย เข้ามาก็ไม่ได้เปลี่ยวเนาะ ไม่ไม่ได้น่ากลัว แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยด้านเนี้ย เพื่อนบ้านเขาจะปลูกผลไม้มีเงาะนะคะ มะยงชิด โอ้ยเต็มสุเต็มต้นเลย นี่เป็นกระท้อน กระท้อนปุยฝ้าย ต้นใหญ่มากๆเลย ลูกออกดกเลยนะคะ ช่วงที่ ให้ผลผลิตเนาะ ในที่ดิน ตรงนี้โซนนี้เขาก็จะลงไม้ล้อม สิบ ต้นที่ที่เหล่งบอกอะค่ะ ที่ว่าต้นใหญ่ๆอะค่ะ ประมาณอีกสักเดือนกว่าๆก็ก็จะลงไม้ล้อมละ อันนี้เขาเตรียมพื้นที่ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาหลิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย และเรื่องราคานะคะ ถ้าลูกค้าจะต่อรองราคามาคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ หลิงไม่ได้บวกราคาเนาะ คุยกันได้เลยต่อรองกันได้เลยนะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ หลิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หลิงด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ